789,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 61,000 กิโลภายในโทนสีดำวิทยุซีดี เกียร์ธรรมดา เบาะผ้า 4 แถว 15 ที่นั่ง สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วตูนเพชรยนต์รถมือสองเกรด A และตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ถนนเสรีไทย 68 แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้รถคุณภาพเกรด A กับเรานะครับ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากเรามีไฟแนนซ์วิ่งบริการเซ็นเอกสารถึงที่บ้านเลยทีเดียว และในส่วนของการจัดส่งรถนะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเอง เราก็มีการนำรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว และสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็อยู่กับเจ้า โตโยต้า คอมมูเตอร์ ปี 2017 คันด้านหน้าที่เห็นนี่เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 61,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจอยากได้รถตู้ไปใช้งานนะครับ ไปไว้ใช้ ประกอบอาชีพก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ตามช่องทางเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสภาพภายนอกภายในของเจ้า โตโยต้า คอมมูเตอร์ คันด้านหน้าที่เห็นนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลย เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ได้โคมไฟเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยังใสปิ๊งอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไฟแบบ multi-reflector มาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ ยังเงาวับแบบนี้เลย สังเกตดูได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวสีนะครับต่างๆ สังเกตดูได้เลย อันนี้เราได้ทำการปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ สภาพเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวนะครับ ใสปิ๊งอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของใต้ฝากระโปรงด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ดูถึงโครงสร้างด้านในกันเลย มาดูกันที่โครงสร้างด้านในนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีมาร์คสีต่างๆ ที่แต้มไว้ยังอยู่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะครับ ในเรื่องของตัวถังโครงสร้างด้านหน้าก็ยังสมบูรณ์นะครับ เป็นเดิมโรงงาน 100% เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักแต่อย่างใด ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะครับ สังเกตดูได้เลย ได้โคมเดิมโรงงานนะครับ โคมแท้แบบนี้เลยนะครับ และสำหรับออยล์คูลเลอร์นะครับ ก็ยังตั้งยืนสวยสง่าแบบนี้เลย และในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดเลยนะครับ เหลี่ยมยังคมๆนะครับน็อตยังสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เป็นรถคัดเกรดเป็นอย่างดีนะครับ เราได้ทำการเช็คประวัติรถทุกคันเป็นอย่างดีก่อนที่จะนำเข้ามาขายนะครับ สังเกตดูได้เลยน็อตด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใด ซึ่งนะครับรถทุกคันที่เป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ทุกคันมีประวัติสามารถตรวจสอบได้นะครับ มีประวัติศูนย์ให้เช็คได้ทุกคัน ไม่มีประวัติของการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้หรือชนหนักแต่อย่างใดนะครับ หากลูกค้าท่านไหนซื้อไปใช้แล้วพบเจอประวัติเหล่านี้นะครับ สามารถนำรถกลับมาคืนกับเราได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มวงเงินเท่าที่ลูกค้าจ่ายมาเลย ไปดูกันต่อที่ภายในของตัวรถกันเลยนะครับ มาดูกันต่อที่ภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูฝั่งคนขับ สังเกตดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ลูกยางหัวน็อตต่างๆนะครับ ยังสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้รถสภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูในส่วนของเม็ดอาร์คข้างประตูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ ชนหนักหรือตัดต่อแต่อย่างใดเลย มาดูกันต่อในส่วนของน็อตประตูนะครับซอกประตูในสังเกตดูนะครับผมจะพยายามซูมให้ดูให้ได้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดเลยนะครับ ได้น็อตสวยๆโครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้เลย นะครับ สำหรับน็อตในซอกแคบนะครับ ผมจะพยายามซูมให้ท่านได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงาน 100% นะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะขันตัดต่อแต่อย่างใด ในส่วนของ ตัวรถคอนโซลภายในนะครับ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดา ในส่วนของตัวเบาะผ้าก็จะเป็นเบาะผ้าแบบ 15 ที่นั่งอย่างนี้เลยนะครับ มาดูกันที่ โครงสร้างด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายใต้ ที่นั่งของคนขับนะครับ สังเกตดูได้เลย ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นประตูฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ สังเกตดูได้เลย ไม่มีร่องรอยของการ ชนหนักแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คยังสวยๆแบบนี้เลย นะครับ หัวน็อตยังคมๆยัง ตั้งเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยครับผมรอยอาร์คยังสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแต่อย่างใดนะครับ ได้เม็ดอาร์คสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงาน 100% นะครับในซอกประตูนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับ สังเกตดูได้เลย หัวน็อตสียังเต็มนะครับ ได้หัวน็อตเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้รถตู้ไปไว้ใช้งาน ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้ตามเบอร์โทรที่ผมแปะไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับ ภายในก็จะมีวิทยุซีดี แบบนี้เลยนะครับ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องของเจ้าคันนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าทุกอย่างยังคงสมบูรณ์เป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ทั้งแผ่นเพจรอยมาร์กสีต่างๆ และรอยอาร์คนะครับยังสมบูรณ์นะครับเป็นเดิมโรงงาน 100% เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ บอกได้เลยว่าเอารถกับเราไปใช้นะครับใช้งานได้ระยะยาวเลยนะครับ ดูสภาพตัวเครื่องได้เลยนะครับ รอยมาร์กสีต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะซ่อมแต่อย่างใดนะครับ ซื้อรถกับเราไปใช้ยาวๆแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประตูนะครับคานกลางฝั่งห้องผู้โดยสารนะครับ สังเกตดูเลยรอยอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เสาไม่มีร่องรอยของการโดนชนแต่อย่างใดนะครับ แผ่นคำเตือนยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของ ประตูนะครับ บานพับประตูเลื่อนนะครับ สังเกตดูได้เลยน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดเลย ได้ทุกอย่างเป็นสภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังสมบูรณ์สวยแบบนี้เลย สำหรับภายในของเจ้าคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเบาะผ้าแบบ 15 ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะ 4 แถว เหมาะสำหรับ เอาไปรับส่งพนักงานบริษัท รับส่งนักเรียนนะครับ หรือจะเอาไปไว้ใช้แบบหมู่คณะนักดนตรีนะครับ หรือหากท่านอยากได้รถไปไว้ใช้สำหรับในครอบครัวนะครับ เป็นรถครอบครัวสำหรับครอบครัวที่ มีสมาชิกเยอะๆนะครับ ก็ได้คันนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าครบ เลยทีเดียวนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คในส่วนของ ขอบหน้าต่างนะครับ ยังสวยคมมองเห็นตั้งแต่ไกลอย่างนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เป็นรถที่เราคัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีประวัติของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับ ในเรื่องของ การซื้อรถนำเข้ามาขายของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เราเน้นย้ำเรื่องของคุณภาพ ไม่มีกลับไมล์ไม่มีกรอไมล์และไม่มีการกลับสีมาแต่อย่างใด และที่สำคัญในเรื่องของโครงสร้าง ต้องเป็นรถที่ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะครับ บอกได้เลยว่า ทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนซื้อรถไปใช้ แล้วเจอประวัติเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลับสีกรอไม้นะครับ หรือว่าจะเป็นชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ สามารถนำรถกลับมาคืนกับเราได้เลยนะครับ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มวงเงินนะครับ เท่าที่ลูกค้าจ่ายมาเลย ต่อมานะครับจะให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของ ด้านหลังครับ สังเกตดูจากไฟท้ายด้านซ้ายเลยนะครับนี่เป็นไฟท้ายแท้โรงงานนะครับ แบบนี้เลย ในส่วนของขอบ เส้นต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คยังสมบูรณ์นะครับ สวยๆ ครบๆ แบบนี้เลย นะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ เหมือนได้รถป้ายแดงทุกคันนะครับ ทุกคันผ่านการใช้งานมาก็จริงนะครับ แต่ บอกได้เลยเรื่องคุณภาพนะครับ ไม่แพ้รถป้ายแดงเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กันชนท้ายนะครับ สังเกตดูได้เลย ไม่มีร่องรอยของการแกะแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับผม ในส่วนของหัวน็อตทุกตัวนะครับ ยังคงสภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อแต่อย่างใด ไฟท้ายนะครับ ฝั่งด้านขวา ก็ยังคงเป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เสาค้ำประตูด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการ แกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้หัวน็อตสวยๆแบบนี้ครับผม เม็ดอาร์คยังสมบูรณ์กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ประตูนะครับ ประตูหลัง สังเกตดูได้เลยนะครับ รถสวยเหมือน ซื้อใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ บอกได้เลยว่า ในเรื่องของคุณภาพนะครับ เรา ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับ ทุกตัวยังสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดเลย สำหรับ เบาะด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็สามารถพับได้ เหมาะแก่การใส่สัมภาระ ขนข้าวของนะครับ ได้หมดเลย นี่ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ สามารถยกได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี เชือก คาดไว้นะครับ นี่เลยนะครับ ยกได้นะครับ แล้วก็สำหรับใส่สัมภาระเมื่อไหร่ที่เรามีผู้โดยสารเยอะเต็มที่นั่งนะครับ เราก็เอาลงมาได้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหารถตู้ไปไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำทัวร์ก็ดีไปรับส่งเด็กนักเรียนก็ดีนะครับ หรือจะเอาไปรับส่งพนักงานบริษัทนะครับก็ได้นะครับ บอกได้เลยว่ารถของเรามีให้ท่านเลือกมากกว่า 80 คันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา มีทั้งแบบหน้าจอสัมผัสและวิทยุซีดีนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ คัดเกรดมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับผมได้ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมโรงงานนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม